นะครับ หลายๆท่านนะครับผมที่ซื้อกล้องหลังมาติดตั้งเองเนี่ยผมจะมี วิธีการติดตั้งเบื้องต้นนะครับ อันนี้มันจะเป็นสาย ที่มาจากข้างหน้านะครับ คือสายกล้องหลังนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสายจากตัวกล้องนะครับ มาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเสียบเข้าไปนะครับ กับสายที่มาจากด้านหน้านะครับ ผมนะฮะสายตัวกล้องนะครับ ผมแล้วตัวนี้นะครับ สังเกตเห็นไหมฮะ มีแยกมาไอ้ตัวเนี้ยจะไปนะครับ ผมต่อกับสายไฟนะครับ ที่ดึงมาจากไฟถอย นะครับ ผมหลายๆท่านไม่เข้าใจคิดว่าเสียบปุ๊บมันขึ้นเลย ถามว่าทำไมต้องใช้สัญญาณไฟถอยครับ เพราะว่าเวลาเราเข้าเกียร์ถอยครับ นะครับ ผมต้องดึงสัญญาณจากไฟถอยมา กล้องจะได้รับรู้นะครับเนี่ยฮะสังเกตตัวกล้องนะครับผม นะครับ กล้องจะได้รับรู้ว่ามันเป็นกล้องถอย มันก็จะตัดเข้ากล้องถอยนะครับ ผม อันนี้ก็เป็น นะครับ การแนะนำนะครับ เบื้องต้นในการต่อต่อไฟ ต่อกล้องถอยนะครับ ผมหลายๆท่านไม่เข้าใจนะครับ ยังไงเดี๋ยวพบกับการรีวิวแนะนำดีๆ ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ